สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี จี มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี จี นะคะ มื้อนี้มาพบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ มื้อนี้บอกเลยว่ามารับรับรู้เรื่องเล่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็เรื่องเล่าของน้องอุ๋งอิ๋ง บาดนี้หลังจากบอสโจมือได้ลงคลิปไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะย้อนเบิ่งได้ว่าบอสโจมีความภาคภูมิใจในการได้รับงานจากคลินิกดังเนาะพี่น้องเนาะตกแลงมื้อนี้เพิ่นก็มาเว้าเรื่องราวของความตื่นเต้นของเพิ่นกับลูกสาว กับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะมาตื่นเต้นกับคำว่า รายได้เจ็ดหลัก แล้วก็เป็นรายได้ที่เจ็ดหลักหลายหลายครั้งอะเข้าใจประมาณใดไทเฮาท่านใดเข้าใจก็คอมเมนต์เข้ามาเลยเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์เข้ามาว่าเป็นจังใดรายได้เจ็ดหลัก หลายๆเจ็ดหลัก เพิ่นสิไปเซ็นสัญญาหนึ่งปีเด้อพี่น้อง บาดนี้มาเบิ่งรายละเอียด เพิ่นมาบอกกับลูกว่าจังไดแหน่อีหลาดีใจบ่ลูกก็บอกพ่อคือดีใจแท้พ่อบอสโจก็อธิบายคำว่าพรีเซนเตอร์ มันไม่ใช่เรื่องเล่าของการไปจับของโฆษณา ไปแค่พรีเซนต์สินค้า มันเป็นเรื่องเล่าของความยิ่งใหญ่อลังการ ซึ่งที่มาของตรงนั้นพี่น้อง บอสโจได้สอนลูกมาโดยตลอดนี่คือเพิ่นมาเท้าความว่าความเป็นไป ความที่มาถึงมื้อนี้ของบอสโจกับอีหลาน้อยบ่ได้หมายความว่าไผผู้ใดผู้หนึ่ง มีแต่อุ๋งอิ๋งก็บ่สามารถจะดังได้ มีแต่พ่อโจก็บ่สามารถจะดังได้ เพิ่นเลยเปรียบเทียบว่าธรรมชาตินี่ได้เหวี่ยงมาหากันแล้ว เพิ่นได้เหวี่ยงมาให้ มันแม่นความเพิ่นบ่พี่น้อง เป็นเรื่องราวของความบังเอิญหรือไม่ให้เพิ่นมาคิดเบิ่งท้าวความเนาะพาสิพา FC คิดนำกันเด้ถามว่าเป็นเรื่องที่ธรรมชาติส่งมาให้บ่มันเป็นเรื่องราวที่บอกเลยว่า เป็นความคาดบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะที่อีหลาน้อยเองก็บ่บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาวงสาวน้อย แต่ก็เฮ็ดให้ต้องรอมาออดิชั่นวงสาวน้อยก่อนแม่นบ่คะเมื่อเขามาแล้ว ซึ่งเป็นช่วงที่บอสโจตั้งใจที่จะสร้าง ปั้น ปั้นคนใหม่ ขึ้นมาเพื่อประดับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนั่นหมายความว่ามันเป็นโอกาส และไม่ได้หมายความว่าเป็นโอกาสเฉพาะนักร้องนักแสดงศิลปิน มันเป็นโอกาสที่ในตัวน้องอุ๋งอิ๋งก็มีดี ประกอบไปด้วยประสบการณ์ความสามารถของน้องเองด้วย แต่บอโจก็เว้าถึงว่าเปรียบเหมือนนักมวย ถ้าเป็นนักมวยสิเก่งปานใดก็ซ่างถ้าบ่มีพี่เลี้ยงก็บ่สามารถที่จะชนะได้แม่นบ่แม่นพี่น้อง หรือถ้าเป็นนักฟุตบอล ถ้าบ่มีโค้ชที่ดีก็บ่สามารถที่จะชนะได้แม่นบ่คะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงเนาะพี่น้องเนาะที่บอสโจเพิ่นเว้าเพิ่นเปรียบเทียบให้ลูกได้ยินนำว่ามันจั่งซี้มันครบถ้วนองค์ประกอบเนาะพี่น้องเนาะน้องถึงได้โด่งดังขึ้นมาถึงทุกมื้อนี้พร้อมกันกับความตั้งใจของหัวหน้าวงคือบอสโจต้องการที่จะเห็นศิลปินที่ดังมาแล้วจะบ่หนีหายจากเราไปโดยเร็วซึ่งผ่านๆมาก็มีจากไปด้วยสาเหตุหลายๆสาเหตุเพิ่นก็เลยได้ตั้งใจปลุกปั้นเด็กใหม่ใสๆเช่นอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะแต่สังเกตว่าในวงของบอสโจก็จะตามมาด้วยเด็กวัยใกล้เคียงกันหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ด้วยความที่บอสโจมีความตั้งใจและทุกคนก็เข้าใจว่าเกิดอยู่ตรงนี้ก็จะอยู่กับบอสโจจนกว่าจะเห็นผลงานที่ชัดเจนจนกว่าบอสโจจะเห็นให้บอกว่าบ่ได้หมายความว่าเพิ่นละเลยเพิ่นก็พยายามที่จะปั้นสู่คนสังเกตหากท่านใดได้มาหน้าเวทีท่านจะมองออกว่าบอสโจมีความไหวพริบปฏิภาณแอดเพิ่นก็ได้เว้าไปแล้วว่าบอสโจเป็นหยังเพลงเดียวคือให้ร้องหลายคนขาดไผผู้ใดผู้หนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนั้นก็ยังเดินหน้าได้นี่คือความพิเศษของบอสโจเนาะและบอสโจเองก็ได้กล่าวขอบบุญขอบคุณไปถึงตรงใดแน่มาเบิ่งกันพี่น้องมาจากไสแน่ความสำเร็จตรงนี้มาจากตรงใดที่เฮ็ดให้มาถึงตรงนี้เฮ็ดให้คุณค่าของ บอสโจกับลูกสาว ได้เด่นชัดขึ้นมา ด้วยว่าจะได้เฮ็ดมิ ก็น่าจะเริ่มต้นจากทุกสิ่งอย่างร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ บอสโจก็เว้าถึงว่าอย่างหน่อยก็มีความน่าฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเป็นทุน อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีความน่าฮักในตัวเนาะและที่สำคัญก็คือมีแม่หน่อยมีพ่อเอกที่คอยสนับสนุนลูก แล้วก็มีทีมงานทุกคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจก็บ่เคยลืม หากว่า จะโด่งจะดังขึ้นมาได้ถ้าบ่มีนักดนตรีบ่มีคอนวอยบ่มีหางเครื่องเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนี้เพิ่นแดนเซอร์นะพี่น้องเนาะบ่มีแดนเซอร์บ่มีทุกอย่างประกอบกัน บ่ว่าจะเป็นตลกทุกอย่าง บอสโจถึงเว้ารวมว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เนาะพี่น้องเนาะนี่คือ องค์ประกอบที่เฮ็ดให้มีมื้อนี้ นะคะและที่สำคัญลืมบ่ได้ก็คือ FC นะคะคือพ่อๆแม่ๆทุกคนที่คอยอุ้มชู หรือแม้แต่อีหล่าได้รับรางวัลมาถึงสองรางวัล อย่างน้อยๆก็มาจากการโหวตหนึ่งรางวัล เนาะพี่น้องเนาะซึ่งมาจากฐาน FC ทั้งหมดเลย นี่คือบอสโจเว้าจากใจเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เว้ากับลูกสาว ที่มาของคำว่าเจ็ดหลักและหลายๆเจ็ดหลัก ในการที่เพิ่นสิเดินทางไปเซ็นสัญญาในเร็วๆนี้ หากว่าเซ็นสัญญาแล้วเพิ่นค่อยสิบอกว่าคลินิกใด ก็จะตามมาด้วยพ่อๆแม่ๆ FC คอยอุ้มชู ในส่วนนี้อีก ครั้งหนึ่งแม่นบ่พี่น้อง ทั้งหมดทั้งมวลก็คือมันอยู่ที่ ภาพลักษณ์ของศิลปิน คนถึงได้มองเห็นคุณค่าของเฮานี่คือบอสโจสอนลูกแล้วก็สอนมาโดยตลอด คำว่าคุณค่า คือการวางตัวเหมาะสม แม่นบ่คะอุ๋งอิ๋งเฮ็ดได้บ่คะตอนนี้อุ๋งอิ๋งเฮ็ดได้แม่นบ่คะการวางตัวการทุกอย่างอายุอานามตรงนี้ยังไงพ่อจะสอนเสมอ ว่าควรจะเฮ็ดแบบใด แต่หลายๆคนก็ประกอบกันเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีทั้งพ่อแม่ทั้งแม่หน่อย พ่อเอกแล้วก็มีครูหมอนอิงที่ลืมบ่ได้ที่คอยอยู่ข้างอีหล่า บอสโจก็จะสอนลูกเสมอ ตั้งใจเฮ็ดงาน หาเงิน เรื่อง อนาคต เรื่องหนุ่มเรื่องสาวเพิ่นก็คือยังคงได้บอกถึงให้อีหล่าได้เข้าใจเนาะเอาทั้งหมดทั้งมวลนี่คือที่มาของ การที่ได้รับงาน ครั้งนี้ เซ็นสัญญาหนึ่งปีเด้อพี่น้องเด้อนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง ซื้อโฆษณาในวงอีก บอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าของความสุดๆนะคะ แล้วก็ซื้อคิวอีกห้าสิบคิว พี่น้อง หากว่าบ่เว้าถึงเรื่องเจ็ดหลัก แล้วก็หลายๆเจ็ดหลักของบอสโจก็คงจะเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะในสัญญาหนึ่งปี ในการซื้อโฆษณาอีก ในการที่จะซื้อคิวอีกห้าสิบคิว ยินดีกับบอสโจ ยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งของเฮาเนาะพี่น้องเนาะของเราเด้อพี่น้องนะ ยินดีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะอ้าวที่บอกมาทั้งหมดก็แสดงความยินดีภาคภูมิใจนำกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาเล่าบรรดา เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆนะคะก็ขอให้ทุกคนคอยติดตามผลงานของอีหลาต่อไปเนาะพี่น้องเนาะหากว่าสำหรับมื้อนี้นะคะก็มีการแสดงอยู่ที่ตลาดเทิดไทยเด้อพี่น้องเด้อบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาก็คือโคราชเนาะพี่น้องเนาะหากท่านใดสนใจที่จะไปเบิ่งหน้าเวทีหรืออยู่จังหวัดใกล้เคียงไปได้ไปเนาะพี่น้องเนาะไปบ่ได้เขากุ้มปิดเด้อพี่น้องเด้อติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะเว้ามายาวมายืดท่านใดสิเข้ามานะคะหากว่าลืมหรือว่าท่านได้กดติดตามกดไลค์แอดเพนฝากกดไลค์กดติดตามถ้าดีถ้าชอบก็กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะถ้ากดแชร์ไปก็พิมพ์ง่ายๆพี่น้องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ สิหอยท้ายมาโหลดดอกกดเอาปั๊บโหลดเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเฮงเฮงปังปังเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ